อัดคลิปก่อน
อุ้ยโกโก้ มันมาไล่ฉันแล้วแน่เลยเลยแม่มันก็เห็นฟาโรห์โอเคมันเห็นฟาโรห์
โกโต
อ๋ออีกตัวหนึ่งอุชาน
โอ้ยทำไมมันได้สองแผลภายในเวลาอันสั้น ไอ้เหี้ยมันตีหนึ่งแผลปุ๊บแล้วมันยืนรอดักหน้าไม้แล้วเขาก็ตีมันใส่ไม้ไปทีนึงอะไรวะเนี่ย คิงคนบ้านไหนนี่อ๋อมันลุมด้วยนี่แหละ หรือเปล่า
ใช่ ตอนแรกมันไม่รุมหรอกแต่ว่าเหมือนมันจะไปรุมเพราะว่าเหมือนเห็นผ่านทางพอดีว่ะเพราะแม่มดมันรอดแล้วอะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงไม่ดิ้นเหรอวะไอสัตว์ทำไมกูทำไมมันดิ้นมันจัง ไม่ใช่ดิ้นทำไมมันอุ้มมันจังเลย โอเคมันเข้าไปอยู่ในสองชั้นเลย มีใครอยู่ที่ไหนล่ะเอฟ
พีเทสพูดอย่างนี้ไม่ห่วงเพื่อนเลยอะ เอาโดนลุมแล้วด้วย
โอ้ เด็กหมา พี่ช่วยเองน้อง พี่เกิดการนี้
เอ็กเอ็กเดี๋ยวฉันล่อให้เองโอเคมันกลับไปแล้ว รู้ดีเนาะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วมึงวิ่งหลบโซ่กูของผม
เอ็ก กดตัวไหนวะ B โอเค
สุดลึกกราบความง่ายๆที่ใช้ใช้ประจำ เนี่ยแล้วมันเป็นชื่อคนไทยด้วยต้องเอาใจหน่อยคนหน้า แต่คำพูดไม่คิด คิด
โอเคมันแขวนไม่โดน
โอ้ my god โต
ว้า
ไปเลยลงไปเลยโอ้สองทางสองจิตสองใจ
สองใจให้เธอ
โอ้ตัวทอง
ของมันแน่จริง
หลบได้คนหนึ่งเว้ยเฮียมาดิ ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะแอคจะอะไรยังไง จะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า มึงจะโดนอีกนะไอเด็กเหี้ย ลายแรง แค่ไหน ดิจิมอนดิจิมอนดิจิตอลดิจิชิ แม่งลุมกูทุกทางเลยใช่
ฉันเอา เออ ฉันเอาไอ้นี่มาละ เอา สวัสดีครับ ยังครับ เอ็กฉันทิ้งสนับแขนไว้ตรงนี้นะ
ไหนวะ
ตรงเนี้ยโอเคแต่ว่ามันไม่ได้ไล่ฉันเดี๋ยวฉันเอาไปแค่ข้างหน้าเลย ฉันนึกว่ามันจะไล่ฉัน
อ่ะเดี๋ยวเอาลากมาแล้วกัน
เอ๊ะคนโดนช่วยมันเกิดฝั่งไหนนะฝั่งนี้ใช่ไหม
นั่นคือทำให้รู้
ลืม ซ้ายหรือขวาวะขวาดิ
น่าจะ
คนช่วยอยู่ซ้าย
น่าจะฝั่ง น่าจะอยู่ข้างหน้าตรงไหนวะ
เนี่ย นี่นี่ตรงนี้แหละเพราะว่าคนช่วยอะมันอยู่ฝั่งนี้
เออตรงฝั่งนี้แหละ ใช่คิดว่านะ
เฮ้ย
ไอเด็กเฮียนี่ มันกดสตีนด้วยนะไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยคิงคนบ้านไหน
โอ้ยคิงคิง
เฮ้ยมันจะดูดวิญญาณโอเคสวย
โอ้ดูโดนกูด้วย
เอ็ก
โอ้ยเฮ้ยกูกดไม่ทันไหนสัตว์
แต่ว่านายเก็บสนับแขนทันใช่ไหม
ฉันฉันรอวัฒนับแขนนั่นแหละ
<laughs> แล้วไอ้ตัวแม่มดก็ไม่มีใครไปช่วยเลย
ไอ้เหี้ยอยู่กับกูสองตัวแม่มดโดนปล่อยตายหมายความว่ายังไง สักคนเถอะโอเคมีมีไปช่วยอยู่
เฮ้ยแล้วจะเข้าไงอ่ะ
เพื่อนมึงมึงมึงใบมันได้มึงก็มึงอย่าวิ่งหมุนอยู่กับที่ดิมึงก็วิ่งมาช่วยกูดิเอาหายละ
อ้าว เฮ้ย
โดนดูดวิญญาณด้วยไฟวิววืดเลยฮะ
โอ้โหจบแล้ว
ไปแล้วไปเลย เออ
โอเค โอ้มันเอาแต่ปั่นกันมันเลยปั่นจนเครื่องเตรียม
ทำไมอัศวินส่วนใหญ่เวลาเขาใบ skill ได้แล้วมันก็ชอบวิ่งอยู่กับที่วะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยหมุนเป็น forward เลย
คิงคนบ้านไหน คิงคนบ้านไหน เออ
แตกหมด
ตายหมดเลย
รู้บางหรือเปล่า โลปี
หำหดเลยเจออย่างนี้
เออ อยากจะทำโหด
แต่ก็ยังดีแล้วที่ว่ามันมาช่วยแต่คนอื่นอะหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
ก็ขอบคุณจริงๆทุกคน
นัก นักบวชก็ยังดีที่แม่งไปช่วยไอ้แม่มดทัน แต่มันเจ็บไงแม่มดอะไอ้ไอ้นักบวชอะ เอาอะไรมาฝากไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีหรอก เต็มใส่อย่างเดียว
<laughs> เพื่อนไปไหนอะ ชิงคนบ้านไหน โอชิต อาบาธนัทโอ้ <laughs> โคตรเร็วเลย
อ้าวไอ้เหี้ยมัวแต่มองหน้าไม่มองหลัง
อุ้ย เอ้า
มันไม่มองหลังเลยมันดูมันมันจะยิงให้นายนั่น
ไม่ฉันนึกว่าไปแล้วไงหลักๆอะ ยังไม่ไปอีกเหรอ
ไม่ไปเลย ที่บอไปใส่จนกว่านายสิรอด
โอ้แต่ไม่รอดแล้วล่ะไม่รอดคู่ด้วยไปเหอะเออ
มีกีตาร์ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
ก็ได้แหละไม่เห็นหน้าเห็นตามันเลยมันเอาแต่ปั่นมั้ง
วิ่ง
ขอบคุณมากนะที่ทุกคนปั่นกัน
เอาเสียงใน อาร์ วี ว่ะคุณทุกขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วย
<laughs>
เอาไว้กดประชดเพื่อนอะอยากลอกเลย
เออ เกิดได้เลยเราคาวบอยเลย ยืนชิดสนิทกะโอ้โห
สมาธิเฟส
สมัยเฟสใช่แล้ว
ไวโอลินนะใช่ ไวโอลินยังไม่ ตอนนี้น่าจะเข้าอะไร
ไอโอลินช์
ไม่ไม่ใช่ไวโอลินไอ โจ๊กเกอร์เก็บหัว เกมมาแล้ว
อะไรตัวหนึ่งอ่ะ
ไวโอลินกับโจ๊กเกอร์แหละ
อ้าว
ไม่เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าไม่ใช่ไวโอลินอะฉันคิดว่าไวโอลินมาใกล้ฉันไง
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าแบบอ๋อที่ไหนนะเป็นโจ๊กเกอร์เข้ามาใกล้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้มาเอาฉันหรอกมันมาเก็บหัวก็มารู้
โอ้แต่ อืม
ได้แค่ไหน
โปรเซกเตอร์วิ่งไปซับมั้งน่ะ โอเคตัวทองแล้วก็ไม่สนไม่แคร์เดินไปนู่น
มีกระสุนในซองช่อง แต่กบ
บ้างยัง โอเคสตันสาม
ไม่งั้นผมจะ
เอ้ย โอ้ย
เหี้ยกวนตีนนะ
ไม่สนไม่แคร์
ไม่น่าเลย
โอเคน้องทอยน่าจะขึ้นน่าไปละ โอ้โหยังจะมาชนทัน โอเคพังไปละอ้าวไวโอลินก็อยู่นี่ กำลังมา โอเคมาไปละอ้าวแล้วน้องทอยลงไปไหม มันกำลังหาน้องทอยอยู่ โอเคลงไปละ
คนปั่นก็ปั่นนะ คนวิ่งเล่นก็วิ่งเล่นยิบ
เอา
โอเคมันจะไปซับ
โอเค โอ้อย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ โอ้ลุมเฮ้ยแมวอ้วนเหยียบเมาส์ เอากดผิด สวย สวยมาก มาไปแล้ว
ทนายกูไป
หลบยุเรือพังนะ อ๋อเสียปิงได้เลยว่ะ
โอเค เอ้า มาแต่เมื่อไหร่ กำลังวิ่งซับเพื่อนเลย บอกเขา
โอเคเพิ่งโดนร่างรับสองดีกว่าได้อยู่ สวย
เชิญมา
อุ้ย เยี่ยม
เหมือนจะกลับมาเก้าอี้หรือเปล่า
เย้
ไม่กลับมา
เอ้ย
ใครล้มอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไอตัวเซียแต่ว่า
เสีย
ไม่มีใครไปหานายนี่หว่าฉันก็ลืมดูเลย
ได้อยู่
เข้าได้ไหมนะแม่มดแม่มดเก็บสองนี่หว่า
ไม่น่าได้
อุ้ยโอ้โห
อะไร
เจ๊ เอ้ยมาจากไหนเนี่ย โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเอ้ย ลืมดูเลยว่านายโดนจนนั่งเก้าอี้แล้วดีกว่า มัวแต่ปั่นอยู่
มันนั่นแหละมันหลาย
เนี่ย แล้วมีใครไปช่วยนักโทษไอ้ยไม่ใช่ไอ้แม่มดไหมน่ะ โอ้โหย เอ้าชิบหายละ จุดเครื่องไม่ได้ดีอย่างนั้นอะโอเคได้อยู่
ปวดเยอะ
หนึ่งเด้อ โอ้ มันเดินมาแล้ว โอ้ โอ้เชดอาบาทานาส เอา ฟังสวยอีก โอเค เยี่ยม